กลายเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงในโลกโซเชียลค่ะ เมื่อพิธีกรหนุ่มกันต์ กันตถาวร ในบางช่วงบางตอนมีการกระโดดถีบกลางรายการ นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องบิวกิ้น ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ The Mask Singer นะคะ ซึ่งต่อมาทางด้านบิวกิ้นก็ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ พร้อมยังทั้งขอโทษกันต์ กันตถาวรด้วย ขณะที่ทางด้านพิธีกรหนุ่มก็อัดคลิปในส่วนของตนเองออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการเล่นกันแบบสนุกสนาน หากรู้สึกเกินเลยก็ต้องขอโทษ พร้อมขอโทษบิวกิ้นถ้าทำเกินไปค่ะ แต่ทั้งนี้ค่ะ ทางด้านชาวเน็ตนะคะ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็บอกว่าย้ำบ่อยมากว่าขอโทษ อันนี้อยากรู้ว่าขอโทษจริงๆ หรือขอโทษให้มันจบๆไป บางคนก็บอกว่าซึ่งส่วนใหญ่ก็รู้สึกไม่พอใจในคำพูดว่าขอโทษแล้วกันของทางด้านหนุ่มกันต์ กันตถาวร ส่วนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไร้สาระ เรื่องเกิดขึ้นเขาก็ต้องทักคุยขอโทษส่วนตัวกันอยู่แล้ว